สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Bellys Healthy นะคะ Bellys เพื่อนสุขภาพโดยบอสลุงเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะกับข้อมูลดีๆในสาระเกี่ยวกับสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพูดถึง 5 สาเหตุของอาการปวดคอเรื้อรังค่ะเพื่อนๆคะซึ่งอาการปวดคอเนี่ยถือว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะแต่ว่ามันก็เลยทำให้หลายคนนะคะชะล่าใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ในความเป็นจริงนะคะเพื่อนๆอาการปวดคอเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสัญญาณของโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะซึ่งถ้าหากปล่อยไปเนี่ยจะกลายเป็นอาการปวดคอเรื้อรังได้นะคะซึ่งถ้าหากกระดูกคอมีโอกาสที่ไปกดทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยก็จะเกิดอันตรายมากขึ้นค่ะดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยถึง 5 สาเหตุนะคะของอาการปวดคอเรื้อรังค่ะนะคะอาการปวดคอเรื้อรังสาเหตุแรกนะคะเกิดจากนะคะการใช้กล้ามเนื้อคอมากเกินไปค่ะอย่างเช่นหนึ่งในสาเหตุหลักที่เราพบบ่อยๆก็คือการที่เราดำเนินชีวิตในปัจจุบันที่เราใช้ คอเนี่ยทำงานหนักจากการนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆค่ะโดยที่เราไม่ได้หยุดพักนะคะก็จะเป็นการส่งผลทำให้กล้ามเนื้อคอเนี่ยค่ะถูกใช้งานมากเกินไปนั่นเองเราจึงเกิดอาการปวดคอขึ้นมาได้ค่ะ ต่อไปเป็นสาเหตุที่2ค่ะเพื่อนๆคะสาเหตุที่2ก็คือจากอุบัติเหตุค่ะสำหรับการเกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เป็นผลกระทบมาจากหลายๆจุดของร่างกายค่ะเพื่อนๆโดยอาจจะทำให้เอ็นกล้ามเนื้อนะคะหรือข้อต่อกระดูกคอเนี่ยเสียหายได้จนทำให้เกิดอาการปวดค่ะแล้วก็อาจจะรุนแรงถึงทำให้เราปวดเรื้อรังได้ดังนั้นนะคะการใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทเนี่ยระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะคะที่เราจะต้องใส่ใจค่ะนะคะนั่นคือสาเหตุที่2ค่ะ ต่อไปสาเหตุประการที่3ค่ะเพื่อนๆก็คือความเสื่อมตามการใช้งานค่ะกระดูกคอของเรานะคะเพื่อนๆจะมีข้อต่อนะคะที่เชื่อมกระดูกคอแต่ละข้อเข้าไว้ด้วยกันอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วนะคะซึ่งจะมีกระดูกอ่อนเนี่ยอยู่นะคะโดยยิ่งเราใช้งานมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะกระดูกอ่อนก็จะค่อยๆเสื่อมไปตามกาลเวลานะคะเพื่อนๆเปรียบเสมือนกับยางรถยนต์นะคะเพื่อนๆถ้าใช้ไปนานๆดอกยางมันก็สึกเสียหายนะคะคราวนี้เมื่อกระดูกคอเนี่ยเกิดการเสื่อมไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมาได้ค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะยิ่งเสื่อมมากขึ้นก็จะปวดมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเวลาเรามีความเสื่อมเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายเนี่ยโดยปกติจะสร้างกระดูกออกมาใหม่นะคะก็จะทำให้เกิดการไปกดทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดเรื้อรังได้ค่ะซึ่งบางทีเนี่ยบางรายก็อาจจะปวดร้าวไปที่แขนนะคะ ขาแล้วก็อาจจะลงไปที่ฝ่าเท้าได้ด้วยค่ะสาเหตุประการที่4ค่ะเพื่อนๆคะก็คือจากหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะซึ่งความเสื่อมของหมอนรองกระดูกคอเนี่ยแบ่งได้ออกเป็น2ชนิดก็คือเกิดจากความเสื่อมที่ทำให้กระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาทจนทำให้เกิดอาการปวดค่ะเพื่อนๆหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ได้เกิดจากการเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทนะคะแต่เมื่อหมอนรองกระดูกคอเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะหลั่งสารออกมาเนี่ยทำให้เกิดอาการอักเสบบริเวณรอบๆนะคะรวมถึงทำให้เส้นประสาทอักเสบด้วยจนทำให้กลายเป็นอาการปวดเรื้อรังได้ในที่สุดค่ะนะคะนี่คือสาเหตุประการที่4ค่ะคือหมอนรองกระดูกคอเสื่อมค่ะสำหรับสาเหตุสุดท้ายสาเหตุประการที่5ค่ะเพื่อนๆนะคะเกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ อาการปวดคอเรื้อรังนะคะจากกล้ามเนื้ออักเสบนั้นอาจเป็นได้ทั้งการอักเสบจากกล้ามเนื้อเดียวหรือหลายๆกล้ามเนื้อรวมกันก็ได้ค่ะซึ่งเมื่อเกิดอาการอักเสบแล้วนะคะอาการปวดเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่ที่บริเวณคอค่ะแต่จะร้าวไปบริเวณรอบๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาการเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นไปถึงที่ขมับนะคะหรืออาจจะปวดได้ที่คอนะคะสะโพกหรือว่าตลอดขาเลยก็ได้ดังนั้นนะคะเพื่อนๆตรงในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆคะก็เราจะพบว่าสาเหตุทั้ง5ประการเนี่ยทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวดคอเรื้อรังได้ค่ะคราวนี้เรามาดูว่าจะต้องปวดนานแค่ไหนถึงจะนับว่าเป็นอาการปวดคอเรื้อรังนะคะ เราจะนับตั้งแต่เราเริ่มปวดครั้งแรกนะคะประมาณ 12 สัปดาห์นะคะขึ้นไปหรือประมาณ 3 เดือนจนมาปวดอีกเนี่ยวนมาปวดอีกเนี่ยก็จะนับว่าเป็นอาการปวดเรื้อรังค่ะถ้ามากเกินกว่า 3 เดือนเนี่ยก็อย่าปล่อยผ่านนะคะเพื่อนๆสำหรับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้นะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe รวมทั้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้พลาดข้อมูลดีๆนะคะในรายการ Bellys เพื่อนสุขภาพค่ะ Bellys Healthy ค่ะสวัสดีค่ะ